นายกรัฐมนตรี นุ่งโจง แต่งไทย เปิดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ช่วงเย็นวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่บริเวณพระปรางค์สามยอด อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี นายอนุทินชาญวีรกุล นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย พร้อมด้วยภริยา และคณะรัฐมนตรี ร่วมชมขบวนแห่ประวัติศาสตร์ ก่อนพิธีเปิดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ครั้งที่ สามสิบแปด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งเป็นขบวนแห่ที่มีความยิ่งใหญ่ จัดโดยหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ มีการจำลองรูปแบบขบวนของพระมหากษัตริย์ในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช รวมถึงแสดงถึงความเจริญรุ่งเรืองในด้านต่างๆ โดยเฉพาะด้านการค้ากับต่างประเทศ มีผู้เข้าร่วมขบวนกว่า หนึ่งพันห้าร้อย คน จากนั้นนายอนุทินชาญวีรกุล นายกรัฐมนตรีได้เป็นประธานในพิธีเปิดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชครั้งที่ สามสิบแปด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยมีนายวีรพงษ์ฤทธิ์รอดผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีพร้อมด้วยคณะกรรมการในการจัดงาน และนักท่องเที่ยวเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมาก ณ เวทีกลางพระราชฐานชั้นนอก ภายในพระนารายณ์ราชนิเวศน์ อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี และร่วมชมการแสดง เดินชมบรรยากาศภายในงาน การจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชเป็นงานประเพณีที่สำคัญและยิ่งใหญ่ที่สุดของจังหวัดลพบุรี เริ่มจัดงานครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง โดยในครั้งนี้เป็นครั้งที่ สามสิบแปด กำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบสาม ถึง ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า รวม สิบ วัน สิบ คืน ณ พระนารายณ์ราชนิเวศน์และโบราณสถานใกล้เคียง ซึ่งการจัดงานปีนี้จัดขึ้นภายใต้ชื่องาน อัตลักษณ์ละโวธานี เทิดสดุดีพระนารายณ์มหาราช พระพันปีหลวงปวงไทย ซึ่งมีความหมายสำคัญสองประการคือ การเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนารายณ์มหาราช พระมหากษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยา ผู้ทรงวางรากฐานและสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้แก่เมืองละโวธานี หรือจังหวัดลพบุรีในปัจจุบัน และเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่ทรงมีต่อชาวลพบุรีและปวงชนชาวไทย นอกจากนี้ยังเป็นการสืบสานอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมอันดีงามของท้องถิ่น ส่งเสริมการศึกษาเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ และส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดลพบุรี โดยจังหวัดลพบุรีได้ร่วมกันสืบสานงานประเพณีที่สำคัญนี้มาจนถึงปัจจุบัน การพร้อมใจนุ่งโจงห่มสไบ แต่งไทยทั้งเมืองของชาวลพบุรี แสดงถึงความร่วมมือร่วมใจสามัคคีของคนในจังหวัดลพบุรี นับเป็นกิจกรรมสำคัญที่สร้างชื่อเสียงให้แก่จังหวัดลพบุรี และยังเป็นการสนองนโยบายของรัฐบาล ในการส่งเสริมการท่องเที่ยววิถีไทย เพื่อสร้างรายได้ให้แก่ชุมชน การส่งเสริมผ้าพื้นเมืองของจังหวัดลพบุรี ซึ่งเป็นการผลักดันนโยบายซอฟต์พาวเวอร์ ดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ ได้เข้ามาในจังหวัดลพบุรีเป็นจำนวนมาก ซึ่งจะช่วยกระจายรายได้สู่ผู้ประกอบการท้องถิ่น ร้านเช่าชุดไทย และภาคบริการในพื้นที่อย่างมหาศาล
เพลงชะตาชีวิต ขอเชิญทุกท่านรับชมและรับฟังได้เลยนะ